ครับ สวัสดีครับ วันนี้ มี AI นะครับมานำเสนอนะครับเป็น AI ที่น่าสนใจนะครับสำหรับคุณครูนะครับ หรือ คนที่สนใจนะครับเรียนรู้ในเรื่องของ AI นะครับมาฝากนะครับ วันนี้ ตัว AI ตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า Claude นะครับ ตัว Claude นี้นะครับนอกจากจะ gen ในเรื่องของรูปภาพหรืออื่นๆแล้วนะครับ แต่ตัวที่น่าสนใจก็คือ AI ตัวนี้สามารถสร้างเกม ออนไลน์ได้นะครับ โดยเฉพาะเกมทางด้านการศึกษานะครับ ในส่วนของผมที่ทำนะครับ ก็ ทำในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์นะครับ มาให้เด็กๆได้เล่นกันนะครับ เป็นเกมง่ายๆนะครับ ทำอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรา ไปชมวิธีการทำนะครับ หลังจากนี้นะครับ เชิญชมครับ ครับก่อนอื่นนะครับเราก็เข้า AI นะครับ เว็บไซต์ที่เรียกว่า Claude นะครับ เข้าไปก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เข้าใช้นะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ เขียนคำสั่งพร้อมเข้าไปนะครับ เป็น ง่ายๆ แต่ถ้ามีรายละเอียดเราก็อธิบายให้ชัดเจนนะครับ เกี่ยวกับเกมออนไลน์นะครับ อันนี้ผมก็จะเอาเกมแบบง่ายๆให้ เป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เป็นปริศนาคำทายนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราพิมพ์เข้าไปเราก็ กดเริ่มนะครับ AI นะครับของคอร์ดนะครับก็จะเริ่มทำคำสั่งให้กับเรานะครับ เราก็รอสักครู่นะครับ ให้ AI ได้เขียนโค้ดคำสั่งนะครับต่างๆ เพื่อ จะได้ทำเกมให้กับเรานะครับ เป็นขั้นตอนง่าย ๆนะครับ นี่ก็จะเริ่ม หาเขียนโค้ดให้เราแล้วนะครับ ก็จะเริ่ม รอสักพักนะครับ ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของเกมด้วยนะครับ โปรแกรมก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็จะได้หน้าตาเกมขึ้นมาประมาณนี้นะครับ สีสันสวยงามน่า เข้าไปเล่นเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ หรือจะพิมพ์ชื่อผู้ พัฒนาหรืออะไรต่างๆ ก็สามารถ แก้ไขได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ลองทดสอบดูเล่นดูนะครับ จำนวนข้อหรือว่า ปริมาณของเกมก็ขึ้นอยู่กับที่เรากำหนดนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น แบบ แบบช้อยตัวเลือกแบบข้อสอบหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ก็จะ 10 ข้อ นะครับที่เริ่มต้นให้นะครับ เราก็ลองทดสอบดูนะครับ หลังจากนั้นเมื่อผ่านนะครับ ไม่ติดอะไรแล้วเราก็สามารถที่จะเอาลิงก์นะครับที่ เก็บไว้นะครับ สามารถไปแชร์ในแพลตฟอร์มต่างๆได้นะครับ หรือจะแปลงเป็น QR code นะครับก็ได้นะครับ ให้ เด็กๆเล่นนะครับ หรือว่าคนที่สนใจเล่นก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ ระดับความยากง่ายของเกมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับ AI ที่ชื่อว่า Claude นะครับ ทำง่ายใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเล่นได้นะครับ เป็นเกมออนไลน์ง่ายๆนะครับ สำหรับ ไปให้ลูกหลานเล่นหรือลูกศิษย์นะครับ ที่โรงเรียนได้ฝึกใช้นะครับ เข้าถึงง่ายนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ สร้างทาง เชื่อมเข้าเกมได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ทำให้อยู่ในรูปของ QR code หรือแปะลิงก์นะครับ ให้นักเรียนได้สแกนเข้าไปได้ ไปเล่นที่ง่ายนะครับ ฝึก ทักษะต่างๆนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับ เอาไปฝึกทำนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ